สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เมืองทองธานีที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะคะ วันนี้เรามางานบ้านและสวนแฟร์จ้า ก่อนอื่นนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เมย์ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวพาไปดูแผนผังก่อนนะ ว่าเขามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เขามีป้ายด้วยนะ หาบูธไหนก็เจอ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูด้วย งานนี้นะคะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายนนะคะ เริ่ม เก้า เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มจ้ะ ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูแผนผังก่อนเขามีอะไรบ้าง อืม ก็จะมีในส่วนของ กินดีบายกินดีอยู่ดีนะคะ แล้วก็มีโซนบ้านและสวน บ้านตัวอย่าง แล้วก็จะมีในส่วนของพวกงานแสดงต่างๆนะคะ มากมายเลย แต่เดี๋ยวนี้เมย์จะพาไปสวนงานกินดีอยู่ดีก่อนนะ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนข้างในแล้วนะคะ เขาก็จะมีป้ายเขียนให้นะ ว่าอันนี้เป็นโซนอาหาร โซนของ เอ่อ ของตกแต่ง อืม อันนี้เราอยู่ที่ฮอหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่ เอ่อ โซนอาหารและเครื่องดื่มกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เผื่อเสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆว่างๆได้เข้า ได้มาเที่ยวมาชมที่นี่กันนะ อ่า อันนี้จะเริ่มเป็นโซนอาหารนะคะ ร้านแรกเลยที่เจอร้านถั่ว บานาง จะมีถั่วหลากหลายเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำใหม่ๆสดๆเลยนะ นี่ เห็นไหมคะ เขามีการซับน้ำมันให้ด้วย ดีกับสุขภาพ อันนี้ร้านหมูทุบ
เราบอกว่าก็รีบเลือกไว้จะได้ถูกไปค่ะ
อันนี้เขากำลังทุบหมูกันอยู่เลย นี่ค่ะ
ที่เราไปดูอะไรนะ
นี่ค่ะ สริมหนองมน ของดีหนองมนก็มานะจ๊ะ มีหอยจ้อด้วย แจงร้อนก็มีนะคะ อืม อันนี้ปลาชุบเกล็ดขนมปัง ร้านเสือหมูทอดพระรามห้า ไม่ต้องไปถึงพระรามห้ามาถึงที่นี่ก็มีจ้า
ไอ้นี่ปลาอะไรหนู ปลานิล แล้วก็ใส่ แล้วนั้นอะไรอ่ะ
นี่ ร้านเสือหมูทอดพระรามห้านะคะ มีหมูหลากหลายเลย อืม ข้าวเกรียบเผ็ดหอม เป็นที่นิยมเลยอ่ะ มีแค่
แล้วเข้ามาชิมก่อนได้นะคะ
มีทั้งข้าวเกรียบเผ็ดหอม ข้าวเกรียบผักหวาน มาลองชิมกันได้ นะคะ
ชิมได้ค่ะโพคาริสเวทค่ะไอออนดริงจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ลองชิมได้นะคะ
เครื่องดื่มไอออนดริงจากประเทศญี่ปุ่นค่ะลดอาการอ่อนล้าอ่อน
ก็นี้ก็จะมีทั้งอาหาร กาแฟ ชา
ยาภูสันคอฟฟี่
ถั่ว
จังหวัดน่าน
มันก็จะมีพวกแบบเกี่ยวกับเหมือนธัญพืชนะคะ เรียกว่าถั่วเทพ อร่อยขั้นเทพ ในนี้ก็จะมีถั่วมากมายนะคะ มีพิตาซิโอ กล้วยหอม ทองอบ เม็ดบัวอบกรอบ เม็ดอัลมอนด์ต่าง
ซื้ออะไรไปให้น้อง
ๆ มีร้านไทยชง เกี๊ยวทอดกรอบอร่อยมาก เขาบอกงี้ เกี๊ยวทอดกรอบอร่อยมากนะจ๊ะ มีข้าวมันไก่โกติด้วยจ้ะ
แม่สามสิบปีเนี่ยนี้เจ๊ไม่ได้ร่มเงาขายบ้านก่อนอ่ะ เจ๊ขายบ้านก่อนอ่ะ
มีขนมต้มขนมโบราณจ้ะ นี่เราก็ดูบรรยากาศอื่นไปด้วยนะ อ่า อันนี้จะเป็นพวกน้ำผลไม้ จะมีหลายอย่าง มีทั้งแตงโม มะพร้าว กีวี เก๊กฮวยโบราณ โอ้ ดูแล้วสดชื่น อันนี้มีหมูยอด้วยนะคะ
นะ
นี่ค่ะ
ชิมได้ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
หมูยอไม่ใส่แป้งนะครับมาแวะมาลงมาชิมได้ครับ
อ่า พี่เขาบอกว่าหมูยอไม่ใส่แป้งนะ ทานได้เลย
ตื่นแล้วให้เขาไปนอนบนเครื่อง
นี่ค่ะ
อร่อยนะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อันนี้ขนมปัง Little C อ่า อืม อันนี้ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นเรือสามลำนะจ๊ะ อืม นี่ก็จะมีพวกร้านผลไม้ด้วยนะคะ อืม มีหลายอย่าง มีละมุดมาเล ชมพู่เพชรสายรุ้ง มะขามเทศ นี่ น้อยหน่าเนื้อโบราณ ฝรั่งกิมจูกีวี มีองุ่นด้วย ของสดน่ารับประทานค่ะ
อ๋อรับโอนได้เงินสดได้ได้หมด
อันนี้เราเดินมาแถวแรกแล้วต่อไป อันนี้บ้านโดนัท ซึ่งไม่ได้มีแค่โดนัทนะ มีไข่เค็มชายาด้วยนะ อันนี้ก็มีชิฟฟ่อนต่างๆ เห็นไหมคะ มีเอแคร์พุดดิ้งมะพร้าว เมอแรง กล้วยตากมะลิอ่องหวานธรรมชาติ มะพร้าวแก้วอ่อนหายากนะเดี๋ยวนี้ นี่จะเป็นร้านกุยช่ายกุยช่ายมหานครจ้ะ
แต่หน่อยก็อยากจะบอกว่าหน่อยเห็นแล้วแหละ
นี่แป้งน้อยแป้งบางเลย
ไม่ไม่มีที่จองเนาะ
คอไข่ในเตานี่ค่ะ ก็จะมีหลายรสชาตินะคะ ก็จะเป็นพวกยำต่างๆยำแหนมสดยำขนมจีนมีหมดนะ มีเกี๊ยวด้วยแล้วก็มีน้ำ มางานนี้รับรองว่าอิ่มแน่ค่ะนี่ค่ะ อืมลูกชิ้นปลาเยาวราช เรามาในช่วงเที่ยงก็จะเริ่มมีคนเข้ามาเยอะนะคะ อันนี้บางหวังเนื้อทอดตับทอดจ้าเขาบอกเปื่อยเปื่อยนุ่มๆนะมีปลาไข่ปลาหมึกด้วย
ทำไมดีคะติดมาแล้วแม่หมูจบไหมคะซี่วัวจ้า
อันนี้หมูกระจอก
ใหม่ๆนะนี้เลยค่ะแวะก่อนได้นะคะ
อาหารเหนือก็มา
หมูไส้หวานไหมคะขีดสองขีดสั่งได้ค่ะ
มีปลาส้มด้วยนะปลาส้มไว้ก้าง
กรอบไหมคะพี่อร่อยจ้ะรับอะไรดีคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ สูตรโบราณเย็นตาโฟนะจ๊ะ แบบตู้ไม้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆมีขาหมูด้วย ในชื่อนี้พอดี เรซิพี หมูย่างมหาปลัยว้าว นี่ค่ะ
ถ้าว่างแวะไปนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศของกินโซนของกินล้วนๆเลย ดูไปก็อาจจะหิวไปได้นะ อันนี้จิรพันธ์ไก่ย่างเขาก็มาเปิดที่นี่ด้วย อันนี้ก็เป็นร้านผลไม้
หยิบชิมก่อนได้นะคะวุ้นเส้นอบหม้อดินไหมคะเมนูวุ้นเส้นตาชอช้างนะคะ
อ่า อ่า นี่ค่ะ
คะเปียกปูนโบราณนะคะ อย่าพลาดเปียกปูนนะคะ เปียกปูนอร่อยมากค่ะ
นี่เห็นไหมนี่พี่ก็บอกเปียกปูนว่า
ชิมก่อนขนมชั้นขนมเธอค่ะ ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน
ได้ค่ะขอบ
น้องชิมก่อนนะคะ ไม้ทิ้งหน้าร้านเลยช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เปียกปูนอร่อยมากนะคะ
นี่พี่เขาบอกเปียกปูนอร่อยแต่เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยจริง อืมอันนี้มีจอด้วย กระเพาะปลาน้ำแดงก็มีแต่ยังไม่เห็นเปิดนะ อันนี้ขนมเบื้องมอเกษตรจ้ะ การทำเหมือนง่ายนะแต่ทำจริงน่าจะยากอยู่ อืม เตี๋ยวแสบตูด ไม่ต้องบอกว่าน่าจะ น่าจะแสบตูด ถ้าใครรสชอบจัดจ้านก็มาที่นี่เลยจ้ะ อืม
ไม่น่าตัวแดง ลาเต้ตัวแดง
ส่วนพวกไวน์ต่างๆ
อ่าตัวแดง
ขอบคุณค่ะ
อุดหนุนผมหน่อยพี่ ผมยังไม่ได้ขายสักแพ็คเลย
พี่ก็บอกวันนี้ยังไม่ได้ขายเลย นี่จะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ
เป็นร้อยเตียงครับ แบบหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ ยี่สิบบาท ราคาย่อมเยา นี่สั่งได้เลย
แวะดูก่อนได้นะครับ
อ่า ก็จะมียำด้วยนะคะ
ยำแหนม
ปลาท่องโกลุงชวน นี่ค่ะ เป็นชา
เอกพี่เอก
อืม
นะไม่รู้หรอกว่าหนูชื่ออะไรแต่เขารู้จักชื่อเอกเพื่อนพี่เอกเขาซีพี่เอก
สับปะรดภูแลก็มีจ้า มีกล้วยตากแล้วก็พวก เหมือน อ่ะ มะม่วง มะม่วงเบา มะม่วงเบา ก็จะเป็นหมู บรรยากาศโดยรวมมีทั้งของกินเล่น กินเป็นมื้อ ลูกชิ้นปลาภูเก็ตเขาบอกอร่อยมาก
ต้องเลือกแล้วพี่หนานอยากกินอะไร
ก็จะมีอาหารเหนือ
อืม เราเดินครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วครับ
ก็บรรยากาศจะเริ่มชุลมุนเล็กน้อยนะคะ มันช่วงเที่ยงคนเยอะนิดนึง อืม มันก็จะมีกับข้าวเป็นถุง นี่ชื่อร้านครัวคุณป้าวิไลค่ะ อืม มีกับข้าวหลากหลายนะคะ อืม อันนี้กาแฟร้านนี้คนมุงเต็มเลย Eagle Coffee ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ โอ้ขาหมูกองมาเริ่มเลยอ่ะ มีกล้วยเบแตก กินแล้วหยุดไม่อยู่ ขนมไข่ก็มี สลัดโล ไส้กรอกอีสาน หมูปิ้งมันญี่ปุ่นเผา อ่า
กรอบกรอบ
นี่จะเป็นล็อกสุดท้ายแหละ ของโซนอาหารและเครื่องดื่มของฮอหนึ่งนะคะ มีกระเพาะปลาเยาวราชแม่ทรงศรีจ้ะ
อร่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวต้องลองแม่
เต่าลุยสวน ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีลูกชิ้นยักษ์ด้วยนะจัมโบ้ ครัวเมืองตรัง นี่ค่ะ พูดถึงจริงแล้วก็มีทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้มีหมดเลยนะ
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
อันนี้เฉาก๊วยนมสดแพ็กเกจเขาจะใส่ถ้วยแบบนี้
ไปทานน้ำได้นะคะ
อ่า อ่า
เชิญแวะก่อนนะคะ น้ำสมุนไพรไทยน้ำเก๊กฮวยแก้ร้อนในดับกระหายคลายร้อนค่ะน้ำกระเจี๊ยบแดงผสมภาษาจีนค่ะทานแล้วชุ่มคอ ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
มาอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ
อร่อยอร่อย น้ำส้มคั้นคั้นสดสดใหม่ๆหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบค่ะ
อ่า
ก่อนนะคะดับกระหายคลายร้อน
นะคุณป้าเขาก็บอกว่าสรรพคุณนะน้ำแต่ละอย่างเป็นไงบ้าง อันนี้แกงเขียวหวาน ก็จะมีหลากหลายของแกงเขียวหวานเลยแกงเขียวหวานเนื้อแกงเขียวหวานปลากาย แกงเขียวหวานฟักเนี่ยอะไรอย่างนี้หมด อันนี้เป็นไส้กรอกเยอรมันนะคะ ก็ทำ สดใหม่จากฟาร์มจ้ะ ไอศครีม อืม อืม อันนี้ใจดีกรอบแก้วถั่วกรอบแก้ว มีทั้งเม็ดมะม่วงเนาะ
แล้วเอาถุงใหญ่มาเลยหนู
มีลุงยาวหอยทอดด้วย ขนมปังเนยสดจ้ะ ขนมปังปอน ขนมปังเนยกรอบสิ อ่า มีเมี่ยงด้วย ลูกชิ้น อ้าว มีของเชฟอ้อยด้วย ลูกชิ้นแสนแซ่บ นี่นะคะ ร้านสุดท้ายของตรงนี้คือบ้านขาหมูกรอบจ้ะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบของบ้านและสวนแฟร์ในส่วนของโซนอาหารและเครื่องดื่มนะคะ สรุปรอบๆ เดินกำลังสบาย ไม่ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวอันนี้จะตัดให้เป็น อี พี แรกไว้ก่อน และเดี๋ยว อี พี ถัดไปเราก็จะไปในส่วนของโซนสวน โซนตกแต่งสวนนะคะ อ่า งั้น อี พี นี้จบตรงแค่นี้ก่อนนะ และติดตาม อี พี หน้านะ ว่าบ้านและสวนแฟร์ในส่วนของสวนหรือตกแต่งสวนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเมย์พาไปให้ดูจ้า บ๊ายบายจ้า